สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักการเกษตรที่เคารพครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนหรือมิสเตอร์เวอร์แพน เดินทางมาที่นี่ครับอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งที่นี่เป็นแหล่งใหญ่สำคัญของการปลูกทุเรียนภูเขาไฟ
บางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าอีสานก็มีทุเรียนนะครับเป็นแหล่งทุเรียนภูเขาไฟ
อืม
และตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของสวนครับผมครับซึ่งเป็นยุคแรกๆในการเอานำทุเรียนมาปลูกที่ที่นี่ครับอาจารย์ครับก็เป็นนิดแนะนำให้รู้จักคุณพ่อฟองวรรณสิทธิ์นะครับผมเจ้าของสวนครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพ่อฟองครับโอ้โหคุณพ่อฟองต้องขออนุญาตเลยวันนี้มาได้กระทบไหล่
ครับสวัสดีครับ
ดาราของศรีสะเกษ
ครับ
เจ้าของทุเรียนภูเขาไฟคุณพ่อครับคุณพ่ออยู่ที่นี่เนี่ยที่นี่เขาเรียกว่าพื้นที่ตำบลอะไรบ้านอะไรครับพ่อครับ
เขตนี้มันเป็นเขตตำบลบักดอง หมู่บ้านซ้ำบันได
พ่อครับแล้วก็แปลงที่ปลูกเนี่ยมันมีสักกี่ไร่ครับพ่อครับ ปลูกทุเรียน
แปลงแปลงนี้มันสามสิบกว่าไร่ครับ
สามสิบกว่าไร่
ครับ
พ่อปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
ส่วนมากจะเป็นพันธุ์หมอนทอง
หมอนทองนะครับแล้วก็ปลูกเนี่ยสามสิบไร่นี่มันกี่ต้นครับพ่อ
เจ็ดร้อยกว่าต้นครับ
พ่อเจ็ดร้อยกว่าต้นนะครับพ่อครับแล้วก็อายุการปลูกนี่มันกี่ปีกันครับ
ผมปลูกมาแปลงนี้มันมันทุเรียนอยู่นี่สามสิบกว่าไร่มันปลูกสามรุ่นสามรุ่นคือคือรุ่นนี้ปลูกปีสามแปดแปลงใหญ่นี่
แปลงใหญ่นี่สามแปด
แปลงร่องลงไปนั่นก็ปลูกปีห้าศูนย์
ปีห้าศูนย์ ไอ้สามแปดนี่ก็อายุประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดปีแล้ว
ครับผม
นะครับ แปลงห้าศูนย์นั่นก็ประมาณสิบสี่ สิบห้าปี
ครับผม
สิบสาม สิบสี่ปีนะครับ
อีกแปลงสาวแปลงเล็กฝั่งฝั่งซ้ายนุ่นปลูกปีห้าเก้า
ปลูกปีห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง สาม หกสี่ เจ็ดปีห้าปีหกปีเจ็ดปีนะครับประมาณนั้น
ครับผมครับครับ
ก็ถือว่ามีสามรุ่นด้วยกัน
ครับ
นะครับเอ๊ะแล้วตอนพ่อเริ่มต้นน่ะคุณพ่อคิดยังไงถึงมาปลูกทุเรียน
เริ่มแรกครับไปเที่ยว ภาคตะวันออกไปเห็นทุเรียนจังหวัดจันทร์เขาไปเห็นตอนเขาเก็บไปเห็นรายได้ผมก็เลยตัดสินใจ ซื้อต้นกล้ามันขึ้นมานำสิบห้าต้นปีแรกแถวอำเภอขลุงครับ
อำเภอขลุงโอ้
ครับผม
ไปซื้อที่นั่นมา
ครับ
ก่อนหน้านั้นพ่อปลูกอะไรมาก่อนที่เนี่ยที่พื้นที่ตรงเนี้ย
พื้นที่แถวนี้ปลูกเป็นพืชล้มลุกสมัยก่อนข้าวโพดอาหารสัตว์บางปีก็ปลูกมันสลับซับเปลี่ยนกันอย่างสินะ
โอ้
ครับ
ก็ถือว่าเป็นกลุ่มรุ่นแรกๆรุ่นบุกเบิกของศรีสะเกษนะครับทุเรียนของพ่อที่
ครับครับครับ ครับ แมน
ปลูกไปเนี่ย ปัญหาของทุเรียนมีไหมตอนที่พ่อ
มีครับมี
ปัญหาหลักๆคืออะไรครับ
ปัญหาหลักๆก็คือ โรครากเน่าโคนเน่านี่แหละ กับด้วง ที่ว่าด้วงด้วงด้วงเจาะต้นมันนั่น
อืม
เกิดแมงหนวดแข็งตัวนั้นล่ะมีปัญหาหลายช่วงช่วงแรกๆพอหลังๆมาก็เบาเบาลงแล้วเพราะว่า
อืม ครับ
ผมเริ่มมาขูดต้นนี่ บ่ให้มันมาไข่ใส่กับเอาตะไคร่มากางรอบต้นมันไว้ทุกต้น
แล้วใช้เคมีอะไรเยอะมากคุณพ่อใช้เคมีเยอะมากพ่อฟอง
เคมีก็ใช้เป็นบางช่วง
อ่า
พอลูกมันโตขึ้นมาแล้วมันก็บ่ค่อยได้ใส่เคมี
อืม
พอลูกมันใหญ่แล้วพอมันเป็นหนามแล้ววันซะ
คุณพ่อมาเจอคู่หูได้อย่างไรครับ
มันเจอคู่หูก็คือ กับพวกเชี่ยวเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็ว่าอยากให้ใส่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เบิ่ง
ครับ
เพิ่นมาเห็นสวนผมมันโทรมช่วงนั้น ผมก็ผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาแนวใดว่าดีคือเอาเบิดช่วงนั้น
เขา
ครับ
เพราะว่าเฮาอยากเฮาอยากหาย
ตอนนั้นคือ ต้นไหนครับตัวยี่สิบเจ็ดปีหรือว่าตัวสิบสี่ปี
ตัวตัวนี้แหละแปลงนี้แหละแปลง
ตัวยี่สิบเจ็ดปีนี่นะ
ใช่ใช่
คำว่าโทรมมันคือยังไงครับพ่อ
คือใบมันเหลืองครับใบเหลืองทั้งสวนเลย
ครับ
มันมันบ่มียอด
ครับ
เดี๋ยวไปจังซี่มันบ่เห็นบ่ค่อยเห็นสีเขียวคือคือมันตายข้างบนน่ะมันจะแห้งตาย
กิ่งข้างบนตาย
ใช่
แล้วก็ไม่เห็นสีเขียวมีแต่สีเหลืองตอนนั้นคุณพ่อตกใจไหม
ก็ตกใจอยู่แต่ว่าบ่บ่คิดว่ามันสิตายเลยหรอกทุเรียนแค่มันป่วยแค่มันเป็นโรค
ป่วยเป็นโรค
เออคือเฮาถ้าเฮารักษา มันก็สิค่อยหายครับเมื่อ
คนที่เขาเลาะมาหาคุณพ่อเนี่ย
ครับ
เขาเลาะมาตอนกี่เดือนแล้วครับ
ประมาณหกเดือนได้
หกเดือน
ครับเพิ่นก็ว่าของเพิ่นมันเป็น มันบ่แม่นเคมีมันเป็นชีวภาพมันรักษาแบบ ยั่งยืน คือหมายความว่าใช้แล้วถ้ามันถูกกับอาการของต้นไม้เฮา
ครับ
ก็คือมันมีโอกาสยั่งยืนกว่ากว่าใส่เคมีใครเคมีมันประเดี๋ยวเดียวมันก็เบิดฤทธิ์เบิดอีหยังถ้าเป็น คู่หูมหัศจรรย์นี่มันมันมันสิได้อยู่ยาวนานอีหยังประมาณนี้น่ะ
อ๋อครับพ่อใช้แบบไหนครับผสมกันยังไงครับพ่อ
คือ คู่นี่ เพิ่นก็ว่าผสมน้ำได้พันลิตรมันก็พอดี เครื่องมือผม เพราะว่าผมใช้แอร์บัด มันก็พันลิตรพอดี
อ๋อ โอ้
ขับพ่นไปเลยที
พร้อมกันทั้งหมดเจ็ดร้อยต้นเลย
เจ็ดร้อยต้นนี่ก็มันก็เบิดอยู่ประมาณห้ารถห้าพันลิตรครับ
ห้าพันลิตรห้ารถต่อเที่ยวแล้วระยะห่างห้าเที่ยวเนี่ย
ต่อเที่ยว
กี่วันครับ
บ่เกินอาทิตย์หนึ่งครับแล้วก็ฉีดตัวนี้สิคือบอกง่ายๆว่าฉีดตลอด
หลัง
แม่นฉีดกับพวกขาแมลงคือรอบนี้เฮาที่ขาแมลงครับ ก็ว่าสิฉีดยาฆ่าแมลงก็ต้องเอาตัวนี้ใส่น้ำคือเก่า เพราะว่าผม
ใส่ไปก่อน
ผมใส่ตลอด
แยกกันหรือว่ารวมกันครับ
รวมครับ
รวมกันไปเลย
ครับคือบ่รวมเฉพาะกับเชื้อรา
ครั้งแรกนะคุณพ่อฟองได้สังเกตว่าความเปลี่ยนแปลงมันคืออะไรครับ
ครั้งแรกบ่ทันหูบ่ทันหูผลหรอกครับเพราะว่ามันต้องสามครั้ง
สามครั้ง
สามครั้งประมาณ
กับเดือน
สามอาทิตย์เนาะเกือบเดือน
กับสามอาทิตย์กับเดือนสามอาทิตย์
มันก็ค่อยเห็นผลขึ้น
ผลนั่นคืออะไรครับพ่อ
ผลนี่คือสีมันจะแตกต่างขึ้นมาสีสีมันจะเริ่มเขียวเริ่มยังไงเห็นยอดมันก็เริ่มแทกยอดใหม่มันให้ยอดใหม่ขึ้นมามันออกยอดใหม่มากก็แสดงว่ารากทุเรียนมันยังเดินอยู่
เนี่ยเป็นไง คุณพ่อพ่นเนี่ยพ่นจากข้างล่างขึ้นไปอย่างนี้หรือว่า
ใช่
พ่นพ่นมาแล้วก็ข้างนอกหรือยังไงครับวิธีพ่นของคุณพ่อ
ส่วนมากถ้าต้นตำแมงสั้นมันจะถ่วมต้นเลยเด้
ครับ
แอบัดนี่
ครับ
อืม
คือยิ่งแปลงใหม่ผลแห้งแต่ อันนี้เลยคือ ถ้าแปลงนี่มันก็ส่วนมากมันก็ที่มันก็ที่ถึกไอ้ปากใบเนี่ยมันตกลงมากับหญ้าบนี่แล้วเขียวน้ำ
อ๋ออ๋ออ๋อพ่อก็สังเกตว่าหญ้าข้างล่างก็เขียวด้วย
แมน แมน
รู้สึกว่ามันชุ่มชื้น
เพราะว่าใส่แอบัดนี่มันเปียกไปหมดเลยซ้ำหดน้ำเลยผมว่าดินมันก็ดีขึ้นครับ
ครับใช่ อืม
ดินมันก็มีร่วนมีซุยขึ้นมีมีมีชีวิตที่ว่าขึ้นก็เก่า
ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนมันดินมันหญ้าบ่ค่อยเกิดเลยเด้
อืม
ใช่ครับ
พอถ้าใส่ตัวนี้มานี่โอ้หญ้าบ่ทนตัดเลยเดียวนี่
นะครับ
บ่ถึงเดือนได้เลยนี่ได้ตัดนี่
สภาพแตกต่าง
ความแตกต่างของทุเรียนของพ่อเนี่ยสวนพ่อเนี่ย มันแตกต่างกับทุเรียนที่มาจากต้นฉบับเขาจากเมืองจันทร์ตรงไหนครับ
ของเฮานี่มันสิแตกต่างน้ำว่ารสชาติรสชาติจะจะแตกต่างของภาคตะวันออกแน่อยู่
ครับ เหรอ
คือของเฮานี่ดินเฮามันบ่อุ้มน้ำ แม่นฝนตกปานใดมันก็น้ำบ่ขัง เนื้อทุเรียนมันก็จะบ่แฉะ มันจะหวานมันจะมันมีรสหวานมัน
พ่อพอมาเจอคู่หูเนี่ย พ่อคิดว่ามันมีความแตกต่างกับที่เขาเคยเลาะมาขายเราไหมพ่อ
ผมบ่เคยใส่กลุ่มกลุ่มอะไรชีวภาพนี่จักเทื่อส่วนมากผมสิใส่แต่เคมีเป็นหลักถ้าชีวภาพอย่างอื่นผมสิใส่บ่เกินครั้งหนึ่งสองครั้งผมผมเศร้า คือมันบ่เห็นผล แต่ว่าตัวนี้ผมผมใส่ไปแล้วผมก็ ยังติดใจอยู่ก็เลยก็เลยใส่ต่อมาเรื่อยๆมันก็เลยเป็นอันว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ประจำสวนเลยตัวนี้เป็นพระเอกประจำสวน
ครับ
ประมาณเดือนพฤศจิกาเนาะที่ผมมาพบคุณพ่อเนาะเราในฐานะผู้จัดการภาคก็ต้องมาดูแลควบคุมในเรื่องของการให้ข้อมูลที่แท้จริงและถูกต้องกับเกษตรกรชาวสวน
ครับ
นะครับผมก็ได้ได้คุยกับคุณพ่อสภาพเหมือนที่อาจารย์พ่อเล่าให้ฟังตอนนั้นน่ะไม่มีหญ้าเลย
ครับ
แล้วดินมันจะเป็นเหมือนเชื้อรานะพ่อเนาะพวกราเขียวอะไรเต็มไปหมดเลยนะพ่อเนาะวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยที่ผมไม่ได้มามาสวนเนี่ยประมาณสี่เดือนแล้วผมมาเห็นก็ยังแตกมีความรู้สึกว่าแปลกตาเหมือนที่คุณพ่อเล่าให้ฟัง
แล้ว สิ่งที่พ่อเห็นในต้นที่สิบสี่ปี ในต้นที่เจ็ดปีพ่อเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรมันครับตอนหลังจากพ่นไปแล้วอะครับพ่อ
พ่นไปแล้วใบมันก็ดีขึ้นคือแปลงแปลงเก่านี่แหละครับแปลงใหญ่นี่
เป็นไง
คือมันมีความเปลี่ยนแปลงว่า ใบมัน ใหญ่ ใบมันเขียวเข้มกว่ากว่าแต่ก่อน
ครับ
มันก็มีความเปลี่ยนแปลงแตกต่างอยู่ที่ใส่คู่หูไปนี่ครับเพราะว่าผมใส่ บ่เป็นใส่แต่แปลงเก่าแปลงเดียวคือใส่ทั้งเบิด
ทั้งหมดเลยนะครับ
ทั้งเบิดครับ
อืม แล้วก็
ใส่ทุกแปลง
ไอ้แปลงที่เจ็ดปีนั่นก็เหมือนกัน
ครับแปลงมันสวยมากเลยใบเดียวนี่ณเวลานี่สวยปีนี้ ออกแบบเต็มสวนเลยล่ะ
เต็มสวน
ดอกดอก
แต่ปีนี้เต็มสวนเลย
ครับดอกมัน
ก็ ก็ถือว่าพ่อคาดการณ์ในปีนี้ผลิตผลของพ่อทั้งแปลงหมดเนี่ยทั้งเจ็ดร้อยต้นเนี่ยพ่อคิดว่าปีนี้พ่อจะได้เงินเพิ่มขึ้น
เบิ่งเบิ่งแล้วก็ดีกว่าปีกายอยู่
ครับก็คาดการณ์ว่าน่าจะ
คาดการหลายหลายกว่าปีกาย
ดีกว่าปีกาย มากกว่าปี
ประมาณห้าสิบห้าสิบแล้วก็ปีปีที่แล้ว
ครับผม
ปีที่แล้วบ่ได้ทุเรียนเลยเพราะว่าต้นมันโทรม
อืม
ทุเรียนอยู่นี่บ่ถึงยี่สิบตันเลยนี่ปีแล้วนะพี่น้องชาวสวนผมก็เคยเฮ็ดมาโดนเติบสวนประสบปัญหาทุกอย่างแบบว่าเป็นโรคแบบรุนแรงก็เป็นมาแล้วพอผมมาพอผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี่ผมก็เลยลองมาใส่เบิงของผมผมคิดว่ามันกำลังฟื้นแล้วเดี๋ยวนี้จะเข้าที่เข้าทางคือเก่าแล้วพี่น้องคันผู้ใดเป็นมันเป็นโรคลองลองหันมาใส่เบิงครับผมใส่มาประมาณหกเดือนกว่าละงามตาขึ้นหลายกว่าเก่า
ครับผมยิ้มและหัวเราะได้นี่คือพลังของเกษตรกรที่เชื่อมต่อหากันและกันเพื่อให้เกิดการสร้างสรรค์ผลผลิตที่มีคุณภาพสู่ตลาดที่เกิดความมั่นคงทางการเกษตรแล้วก็ทำให้เป็นการลดต้นทุนแต่ก็เพิ่มผลผลิตชีวิตก็มีแต่ความสุขครับเพราะว่าคาดการถึงความสำเร็จในวันข้างหน้าได้ว่าจะได้ผลผลิตมากน้อยแค่ไหนนั่นหมายถึงจำนวนเงินที่เกษตรกรได้รับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนได้เดินทางมาที่บ้านพ่อฟองซึ่งเป็นผู้ที่ปลูกทุเรียนคนเจ้าแรกๆของจังหวัดศรีสะเกษทุเรียนภูเขาไฟที่ขึ้นชื่อว่ามีเนื้อรสชาติอร่อยเหลือเกินวันนี้พี่น้องเกษตรกรครับเรามีทางออกสำหรับการทำให้ผลิตผลของท่านนั้นเกิดความมีคุณค่าทรงคุณค่าอย่างแท้จริงวันนี้ผมอาจารย์ภูชนะและพ่อฟองก็จะขอลาท่านไปก่อนเพื่อจะไปติดตามดูผลของการใช้คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนคาโตซานในการเกษตรด้านอื่นๆต่อไปวันนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำการเกษตรสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับคุณพ่อครับ
ครับผมครับครับ
เวอร์แพน
เวอร์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
รวย
ช่วย
ช่วยปลด
ใช้ปลดหนี้
ปลดหนี้